มันเลอะหมดแล้ว อุ้ย ไปล้างมือ ไปล้างมือเลยไป อ่ะ นี่ มาเห็นไหมเหมียวๆนะ เอลิทโอบุยตัวปางกาโตโตสปีนาวา เยี่ยมบอน โอ้ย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  กินไหมนี่ มันกินมา อาชิเกน อาชิเกนอยู่แล้ว อร่อยมาก นี่ฉันเปิด นี่ฉันเปิด ไอ้นั่นหรือยัง ฉันเปิดแอปหรือยังเนี่ย มาเด้อ กินข้าว ข้าวไก่ทอดค่ะทุกคน ข้าวไก่ทอดปลาร้าบองจ้า พี่ชาญสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ชาญจ๋า มาเด้อ มาเด้ออ้าย กินข้าวไก่ทอดอันกับปลาร้าจ้า ข้าวไก่ทอดปลาร้าบองอีกแล้ว รีชูทู รีชู มาจ้า มาจ้า กินข้าว กินข้าวนำกันจ้า มื้อนี้ โอ้ย โอ้ย ไปแล้วบ่อ้าย วันนี้เตรียมตัวจะออกไปข้างนอกนะคะ ป๊าป๊าเข้ามาบ้านแล้วก็ บอกว่าอีก2 ชั่วโมงเดี๋ยวฉันจะพาไปข้างนอกว่าซั่น กินกาแฟตาลีตาลาน เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ไอ้นี่นะ สัญญาณมันดีอยู่ไหมเนี่ย เพราะว่าอยู่นอกบ้านมันชอบหมุนติ้วๆแล้วไม่รู้ตัว ถ้ามันหมุนบางทีอะ อ่ะ คำถาม บางทีแบบว่ามันหมุนโดยที่ไม่รู้ <coughs> บ่ฮู้ตัวว่ามันหมุน เป็นตาแซ่บอ้าย ไก่ทอดแซ่บอยู่ ออกเค็มนิดๆ กินกับข้าวฮ้อนๆจั่งซี้นะ มันจะได้รสชาติเนาะ แม่นบ่ เพราะว่าถ้าจืดจืดไปเวลากินกับข้าวมันไม่มีรสชาติเนาะ สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ไลฟ์สาม <coughs> วันนี้ไลฟ์สามรอบแล้วนะ แต่ว่าไลฟ์แบบสั้นๆ ไลฟ์แบบสั้นๆ ครึ่งชั่วโมงอย่างเงี้ยทุกคน 20 กว่านาทีแล้วครึ่งชั่วโมง เอาไว้กับจานหมาม่าไม่ได้ เพราะว่าจานหมาม่ามีพริก เมื่อเช้าสาวกินไข่เจียว แล้วก็นี่แหละ ไก่ทอดทุกคนมาเด้อ ให้ดูบรรยากาศ อ๋อ กล้องจะมัวอยู่นะกล้องอะ กล้องมัวนิดนึง เอลิสแอบเล่นกล้องเนี่ยเลย ลูกสาวเอากล้องไปอัดวิดีโอเล่นนะ เขาจะเข้าหน้าจอไม่ได้เนาะ เขาจะเข้าได้แค่ไอ้ตรงกล้องถ่ายรูปอะนะทุกคน เขาก็จะไปนั่นแหละ อัดแต่วิดีโอ
ไม่
อือหือ กินดีๆนะคะ อือหือ พวกต่อ สัญญาณมันยังดีอยู่บ่จะอ้าย ทุกคนค่ะ สัญญาณมันยังดีอยู่ไหม บางทีมันหมุนโดยที่ไม่รู้ตัวนะ แบบหน้าจอปกติ แต่ว่า หน้าจอของคนดูอ่ะจะหมุนดับหมุนติ้วๆ ไม่มีแสดงว่าปกติเนาะ ข้างบ้านเห็นยังบุญเนี่ย
จ้าจ้า
ข้างบ้านน่าจะจัดสวนหรือทำสวนมั้งน่ะ ได้ยินแต่เสียงเคาะ No no เอามานี่ เอาน้ำหมาม่าไปแล้ว อันนั้นไม่ใช่น้ำเด็กน้อยกิน เอามานี่ อันนั้นน้ำหมาม่า อือหือ เฮ้ยคุณโล ได้มามา สัญญาณโอเคใช่ไหมคะ โอเคจะอ้าย แบบว่า ปกติแล้วนะ โน่นไลฟ์ไปเป็น10 กว่านาทีนู่นแหละถึงจะมีคนเข้ามาทักทายไง วันนี้ไอชานมาเร็วมาก อือหือโซ เอาเนี่ย ฮัมฮัม ริโคล อาชิเกน
Kiki.
โตโต spicy นี่ spicy เนี่ย spicy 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 no กินไป นู่นนู่นนะจูส มันแมนบ่อ้าย มันคือมีเฮาอยู่สองคนอ้าย มันช่วงเที่ยงเนาะ เดี๋ยว เที่ยงของที่นี่ก็เท่ากับ6 โมงเย็นของที่ไทยนะคะ เที่ยงที่นี่เท่ากับ6 โมงเย็นของที่ไทยอะ ตอนนี้ลูกแมวมาอยู่ตรงนี้แล้วนะเอลิฟปกติมันจะไปอยู่ทางโน้นอยู่ทางนู้นนอกบ้าน อยู่ตรงวางฟืนนะที่วางฟืน ตอนนี้นางมาอยู่นี่ละ เหมือนแม่นางไปไหนแล้วก็ไม่รู้อีก เหมือนแม่นางจะทิ้งให้นางอยู่คนเดียว No, no sweet นะว่ะ เอลิส เหมือนแม่แมวมันกำลังจะท้องอีกแล้วนะทุกคน เหมือนมันจะท้องอีกแล้วอะ เห็นทรงท้องมันตุงๆนะ แล้วมันก็ทิ้งให้ลูกมันอยู่คนเดียว ลูกมันก็จะร้องหาตลอด ได้กลับมาเที่ยวเมืองไทยบ้างไหมกลับจ้า เพิ่งกลับไปตอนเดือนมกรานี่เอง กลับทุกปีเลย แต่ว่าจะไปท้ายปีกับต้นปี ไปธันวากับมกรา ประมาณเนี้ย ส่วนมาก กลางๆปีพวกหนูไม่ค่อยได้ไปไหนเลยอยู่บ้านนะคะ ถ้าจะไปก็ไปช่วงนี้แหละช่วงธันวา มกราประมาณนี้ ถ้าไปเที่ยวก็ ไปแต่ที่เดิมๆแหละ ไปที่ไหนนะไปแบบ พัทยา ไปหัวหิน ไปขอนแก่นไปศรีสะเกษแบบเนี้ยพี่ พัทยาก็ พัทยาก็ยังไปเที่ยวแบบว่าไม่หมดอะนะพูดถึง ไปเที่ยวไม่ทั่วส่วนมากไปก็ไปอยู่แค่หาดพัทยาแล้วก็ไปแบบไปเกาะล้านไป อะไรอย่างเงี้ยแหละเฉยๆ ส่วนหัวหินก็ หัวหินส่วนมากก็ ไปที่เดิมๆเหมือนกัน ทะเลหัวหินจะเป็นอารมณ์แบบว่า คลื่นแรงเนาะ คลื่นแรงมาก น้ำทะเลมันก็ใสอยู่นั่นแหละทุกคนแต่ว่า ไม่ค่อยได้มีโอกาสเห็นน้ำทะเลใสๆหรอก เพราะคลื่นมันแรงนะคะ ไปทุกครั้งก็จะเป็นแบบนั้น แต่ชอบพัทยาพวกเกาะลงเกาะล้านอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ภูเก็ตอะไรอย่างเงี้ยทุกคน ภูเก็ตไปประมาณนั้นนะคะ ไปแบบว่า ไปอยู่ ที่ละอาทิตย์หนึ่ง หรือถ้าบางที ไปนานหน่อยก็แบบว่าเป็น10วันเลยอย่างเงี้ยนะที่หนึ่ง10วันเลยก็มี ประมาณนี้ ล่าสุดหนูก็ไปเกาะช้าง เกาะช้างเกาะกูด เอลิส ฮัลโหล แต่เกาะกูดสวยสวยทุกคน เกาะช้างก็สวยนะ เกาะช้างก็สวยเกาะกูดก็สวย สวยพอกันอยู่ไม่ห่างกันมาก แต่ชอบเกาะกูดมาก มันแมนบ่นี่มันมีคนเบิงสองคนเนี่ย สัญญาณค่อยดีอยู่บ่ทุกคน <laughs> สัญญาณค่อยดีอยู่บ้างไหม คนหายบ่ตอนเที่ยงอ่ะ เอลิส โชดบี ไปแซง มันเลิกมาแล้วนะถุงเท้าน่ะ มาทางนี้เลย เอาอยู่นี่มา เอาเอาถาดมาด้วยเสียเอาถาดมาด้วย ได้มาลองดู นะ <coughs> นี่ไงอ่ะ chicken
This.
โนพี่จ้ามา เอลิสว่าเพิ่งจะใส่ไอ้นั่นก้อนหินไปเมื่อกี้เอง โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวไปแล้วนะ
Mommy.
ไปแล้วนะไอชาน ไปแล้วเด้อจ้าเด้อบ๊ายบาย
Mommy said,
น่าจะตามใส่งี้
Eh.